เดี๋ยวให้ฟังไงเดี๋ยว คุณเคย มีคนอื่นไหม คนอื่นหมายถึงว่าคน ที่ไม่ใช่เราไม่ใช่เพื่อนเราอะ ที่เราคิดว่ามันไม่ค่อยเหมือนเพื่อนเราอะ หรือว่าทำไมมันไม่เหมือนเพื่อนเราอะ จริงๆแล้วมันไป คุยกับเราว่าเราปกติไหมปกติก็ทำไม่ดีเงี้ย นะ แต่ปกติก็เหมือนกันแต่มันตัวมันเองมันทำไม่ดีไป ไม่ดีก็คือปกติเนี่ยคือตัวมันเนี่ยทำไม่ดี พอทำไม่ดีแล้วก็ ไปไปมาบอกตัวมันเองก็คือกฎหมาย แต่มันก็ทฤษฎีมันก็สอนไปนะ ก็คนปกติมันก็ปกตินะ ถ้าให้คิดต่อไปมันก็คิดว่าคนอื่นเป็นบ้ายังไง นะ ใช่ไหม แล้วทีนี้ บ้ายังไงล่ะ คนอื่นบ้าไงก็หมายถึงว่าเราบ้ายังไง ใช่ไหม กูเห็นตั้งแต่ที่แรกแล้วว่ามึง <laughs> ว่ากูปกติก็เป็นคนทำผิดอย่างเงี้ย ก็ทำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย สอกเขาแล้วต่อไปก็บ้าแล้ว โอ้โห <laughs> ใช้ได้เลยป่ะงั้นไปคุยกันอย่างเงี้ย ไปเลี่ยมกับพวกเดียวกันเนี่ยแล้วก็มาเลี่ยมกับเราเงี้ย นะ ไปไปมาเราก็จะโดนกินโต๊ะดิไง ไปเลี่ยมกับหาว่าเรา จะกินโต๊ะเรา จะกินโต๊ะ <laughs> เรื่องทรัพย์เอาเปรียบอ่ะ ไปไปมาเรื่องเพศก็จะกลายเป็นเราไปรักมันได้ ว่าไปงั้นน่ะ เรื่องทรัพย์เป็นไง เอ้าใช้สมองทำงานไม่ทำ นะจะหายละ คนไม่ปกติอ่ะ <laughs> ใช่ไหม สอนไม่ได้นะ ทฤษฎีไม่ทฤษฎี บริหารใหญ่ ต่อมาทรัพย์เพศ ลักทรัพย์ยักยอกฉ้อโกงเลยแปลว